สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกันนะคะ วันนี้ในรายการจับประเด็นข่าวร้อน กับดิฉันชลศมีงาทวีสุขค่ะ คุณผู้ชมคะกิจกรรมประวัติศาสตร์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นไป แล้วยังอยู่ในความประทับใจของคนไทยทั้งประเทศ นั่นก็คือกิจกรรม Bike for Mom นะคะเป็นการรวมหัวใจของคนไทยทุกคน เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ และเร็วๆนี้กำลังจะเกิดกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญต่อเนื่องกันมานะคะ นั่นก็คือกิจกรรมราชภัฏ Bike and Concert แทนคุณแผ่นดินค่ะ เป็นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นเพื่อหารายได้สมทบทุนในการสร้างอุทยานราชภัฏอุทยานที่สร้างขึ้นด้วยความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ และวันนี้ก็จะเป็นการรวมหัวใจของคนไทยทั้งแผ่นดินอีกครั้งหนึ่งที่จะได้แสดงความกตัญญูนะคะ จะมีรายละเอียดอะไรในงานเกิดขึ้นบ้าง เราจะเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ได้อย่างไร วันนี้ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญหลายท่านที่จะมาพูดคุยกับเราค่ะ ท่านแรกนะคะ ท่านพลเอกพิสิทธิ์สิทธิสาร ประธานคณะกรรมการจัดกิจกรรมราชภัฏ Bike and Concert แทนคุณแผ่นดิน ท่านที่สองค่ะ อาจารย์สุริยันสุจริตพลวงศ์ที่ปรึกษาโครงการราชภัฏ Bike and Concert แทนคุณแผ่นดิน ท่านที่สามนะคะ ท่านพันเอกสุชาติพรหมใหม่ ผู้บังคับการกรมฐานราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ในฐานะคณะกรรมการจัดสร้างอุทยานราชภัฏรวมไปถึงวันนี้มีศิลปินนักร้อง เอ เอฟ นะคะ ที่เป็นตัวแทนมาพูดคุยกับเราสองท่านด้วยกันค่ะ คุณเศรษฐพงษ์เพียงพอหรือว่าคุณเต๋า เอ เอฟ และคุณนิศาชลสิวไทยสงฆ์หรือว่าคุณเนส เอ เอฟ ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะค่ะนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พูดถึงกิจกรรม Bike for Mom นะคะ แม้จะกิจกรรมนี้เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าความประทับใจทุกอย่างยังอยู่ในหัวใจของคนไทยค่ะ กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ กับกิจกรรมค่ะ ราชภัฏ Bike and Concert แทนคุณแผ่นดินนะคะ ในส่วนของคอนเสิร์ตต้องถามนักร้องทั้งสองคน น้องเต๋าแล้วก็น้องเนสค่ะว่าไปคอนเสิร์ตคราวนี้จะได้มีโอกาสเจอศิลปินใครยังไงบ้างคะ
โอ้โห ก็
จากค่ายเรานะครับผมจาก
ค่ะ
True Fantasia เนี่ยมี สี่ คน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จาก I am อีก สี่ คนครับก็ แปด คนแล้ว แล้วก็จะมีศิลปินชื่อดังอีกหลาย ๆ ท่านเลย ไปร่วมร้องเพลงเล่นคอนเสิร์ตกันในงานด้วยครับ
เห็นบอกพี่ออฟพงษ์พัฒน์ก็มา
พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ก็ไปครับผม
ใช่ค่ะ
พี่โต๊ะพี่ป้อมอัศนีวสันต์ก็มา
มานะชาวร็อกมาแน่นอนฮะ
ใช่ค่ะ
คือเรียกว่าเอาใจแฟนๆทุกกลุ่มเลย
ใช่ครับผม
นะคะกิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงเย็นๆอืม
นะฮะ ก็ตั้งแต่เย็นเป็นต้นไปครับ ก็ของเราน่าจะโชว์ประมาณสามทุ่ม
ใช่ค่ะ
นะครับสำหรับโชว์ของ
อ่า
เอ เอฟ แล้วก็ The Voice อะไรเงี้ยครับ
นะคะ ก็เรียกว่าบรรยากาศดีนั่งฟังเพลงนะคะไปด้วยริม
ริมทะเล
ริม
ทะเล
ใช่
ทะเล
ด้วย
ค่ะ
ค่ะนะคะถามสักนิดนึงความภาคภูมิใจของการได้มาเป็นส่วนหนึ่งในโครงการครั้งนี้ค่ะเต๋า
ฮะ อ๋อจริงๆก็ภูมิใจตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะฮะ Bike for Mom พอได้มาร่วมงานงานครั้งนี้อีกเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเกียรติมากเลย
อืม
แล้วก็ตอบตกลงทันทีไม่มีเกี่ยงแน่นอนครับ
ค่ะ โอ
แล้วก็
้
เป็นความภาคภูมิใจของส่วนตัวของผมด้วยครับ ที่แบบได้ตอบแทนคุณแผ่นดินด้วย
ค่ะ
แล้วก็ได้มามีโอกาสเชิญชวนแฟนๆ
อืม
แล้วก็พี่ๆน้องๆมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะ เนสล่ะคะ เป็นไงบ้าง
ของเนสก็ได้ติดตามข่าวเกี่ยวกับอุทยานมาจากทีวีนะคะแต่ก็ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจะมีคอนเสิร์ตแล้วพอ
ค่ะ
อืม
รู้ว่าตัวเองจะได้ไปร้องเพลงก็เหมือนกับพี่เต๋าค่ะคือดีใจมากเพราะ
สมัครเลย ขออาสามาเลยค่ะ
รีใช่ค่ะไม่ปฏิเสธเหมือนกันค่ะเพราะว่าหัวหินก็ไม่ค่อยจะได้ไปด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นเป็นงานประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งอะค่ะใช่ก็อยากจะเป็นส่วนร่วมของคนไทยด้วยค่ะก็
อืม ค่ะ อืม ค่ะดัง
ภาคภูมิใจมากๆ
นะคะ ดังนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ท่านผู้เอกพิสิทธิ์คะวันนี้ถ้าจะร่วมกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นส่วนใดก็ตาม
ครับ
เข้าไปดูรายละเอียดที่ไหนยังไงได้คะ
ครับดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู อุทยานราชภัฏนะครับ ดอท คอม
ค่ะ
นะครับท่านไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้
จะมาเป็นนักปั่นก็ได้จะมาดูคอนเสิร์ตอย่างเดียวหรือจะมาร่วมได้หมดเลย
ครับ ครับ ได้หมดครับเอ่อถ้านักปั่นจักรยานนะครับเราเปิดให้สมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาครับจนถึงวันที่
ค่ะ
เก้า กันยายนนี้ครับที่ท่านจะสมัครนะครับส่วนของที่ระลึกนั้นเรามีหลายที่นะครับท่านเดินไปดูรายละเอียดในในเว็บไซต์ได้นะครับครับ
อืม ค่ะ ค่ะ นะคะ
ครับ
ท่านเอกสุชาติล่ะคะ อยากที่จะให้เชิญชวนค่ะ ในส่วนของคุณผู้ชมที่จะมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานราชภัฏด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับคือเรียนอย่างนี้นะฮะสิ่งเหล่านี้ผมใช้คำว่าเป็นประวัติศาสตร์
ค่ะ
ถ้าท่านเป็นเกิดเป็นคนไทยนะใต้พระบรมโพธิสมภารถ้าท่านไม่มาร่วมในครั้งนี้ไม่ว่าจะออกช่องทางไหนก็แล้วแต่เนี่ยผมถือว่าเสียดายที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยท่านจะมาร่วมบริจาคร่วมแข่งขันหรือร่วมในกิจกรรมต่างๆก็แล้วแต่สิ่งเหล่านี้เป็นโอกาสที่จะแสดงออกถึงความเป็นคนไทยเป็นโอกาสที่ผมไม่ทราบว่าจะมีจะมีอีกหรือเปล่านะครับในการที่โอกาสแบบนี้นะฮะถ้าไม่มาแล้วก็เสียดายนะครับแล้วก็ทางกองทัพบกแล้วก็ผู้ที่เป็นคณะกรรมการในการจัดสร้างเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่ากิจกรรมนี้จะรวมจิตใจของคนไทย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมคนกตัญญูของแผ่นดิน
อืม
นะครับได้มีส่วนร่วมในการสร้างประวัติศาสตร์ให้กับชาติไทยครับครับ
ค่ะ สุดท้ายเลยค่ะ อาจารย์สุริยานมีอะไรที่อยากจะฝากบอกกับคุณผู้ชมคะ
ครับ ก็อยากจะบอกว่ากี่ร้อยกี่ล้านวิญญาณที่ต้องสูญเสีย เพื่อเสียสละเลือดเนื้อทาท่าแผ่นดิน ให้เรามีแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์อยู่มาได้ กี่ร้อยกี่คนกษัตราธิราชที่ได้สร้างแผ่นดินให้ลูกหลานมาถึงทุกวันนี้ ความสำนึกในความกตัญญูนั้นเป็นคุณธรรมอันวิเศษในสายเลือดซึ่งแสดงว่าเรากำลังที่จะมีวาสนาที่จะทำสิ่งที่เป็นความเจริญ ประวัติศาสตร์จะเขียนไม่ได้เลยถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้ตัวเอง
อืม
คำว่าประวัติศาสตร์เขียนได้ด้วยโอกาสที่เราเปิดและวาสนาที่มาถึงตอนนี้วาสนาที่เราจะร่วมกันเขียนประวัติศาสตร์ให้ตัวเองในการร่วมสร้างนะครับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพื่อทดแทนพระคุณดวงทิพย์พระวิญญาณของบุรพากษัตราธิราชอีกกี่ร้อยกี่แสนดวงพระวิญญาณที่มองลงมาจากเบื้องบนดูลูกหลานทุกคนกตัญญูต่อพระองค์ท่านพระองค์ท่านก็จะคุ้มครองเรา
อืม
และเชื่อว่ากี่บาท นะครับที่เราทำไปเราจะได้กลับเป็นทวีคูณ
อืม
เพราะว่าบูรพากษัตราธิราชทุกพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งคนไทย
อืม
และไม่เคยที่ไม่อำนวยพร และเชื่อว่า สิบสอง กันยายนนี้ดวงทิพย์พระวิญญาณทุกดวงจะลงมาอำนวยพรให้งานนี้ราบรื่นทุกคนที่ไปโชคดีมีความสำเร็จ ยี่สิบหก กันยายนนี้ฟ้าจะเปิดเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเสด็จแทนพระองค์ประกอบพิธีเปิดสัตตะเขาเรียกว่าสัตตปัตตภีแผ่นดินทั้งเจ็ดของกษัตราธิราชเจ้าจะถูกเปิดเพื่อความอุดมสมบูรณ์คนทั้งแผ่นดิน มาเขียนประวัติศาสตร์ด้วยกันนะครับ
อืม
เขียนตั้งแต่หัวใจตัวเอง และเขียนวงตระกูลตัวเองร่วมเป็นหนึ่งในกิจกรรม Bike and Concert ราชภักดิ์ทดแทนคุณแผ่นดิน
ค่ะนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ
ครับครับ
ค่ะเราหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะเราจะได้มีโอกาสพบกันค่ะ สิบสอง กันยายนนี้แล้วก็ ยี่สิบหก กันยายนนี้นะคะกับราชภัฏ Bike and Concert แทนคุณแผ่นดินค่ะวันนี้หมดเวลาของจับประเด็นข่าวร้อนแล้วขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมและกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ